หากใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ ซี โก ที เอช บริการเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout Valorant อาร์ โอ วี Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย Arena Breakout ก็ราคาย่อมเยา อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใน description มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตู้ Kurt กันดีกว่านะครับว่าในตู้นี้จะมี skin อะไรบ้างนะ มาถึงเราก็จะเห็น skin ของ Kurt ก่อนเลยนะ ก็เป็นชุดที่ ผมบอกได้เลยว่านี่คงเป็นชุดที่ผมถูกใจมากที่สุดแล้วนะในซีซั่นที่สิบสอง อย่างเท่นะครับผม เกียร์นี่แน่นๆนะ มียันตีนตุ๊กแกอยู่หน้าอก คือถ้าถ้าติดธงได้นะ แต่มันติดไม่ได้นะเออมันเกมจีน ก็ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับผมก็เป็นชุดปอเลโลนะ เออ ก็ไม่รู้ว่ามาอยู่ในนี้ได้ยังไง จริงๆเขาอาจจะ ทำ skin ล้อไม่เสร็จนะ ผมว่า เออ ผมคิดว่าเขาน่าจะทำชุดของลอฟหรือว่าเบอร์นาร์ดไม่เสร็จนะครับ เขาก็เลยยัดไอ้นี่มาก่อนแล้วกันนะ แหม นี่ ก็มี skin อาร์ พี เค ของปอเลโลเนาะ แล้วก็ skin ฟาร์มาร์ของเคิร์นนะ เคิร์นมันใช้ฟาร์มาร์เป็นหลักหรอวะ ไม่รู้นะ กลัวคนไม่เล่นหรือยังไงฮะ เออ dev บอกโอ๊ย ไหนๆปืนฟาร์มามันก็ปล่อยให้เล่นละ งั้นเอา skin มาขายด้วยเลยละกันอะไรเงี้ยเออ ปืนกระสุนน้อยๆแต่ลั่นอย่างเร็วอ่ะใครมันจะไปเล่นวะ นี่นะในส่วนของอาร์คก็ประมาณนี้ในส่วนของลายปืนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับอืมไม่ไม่ไม่ได้ดู เอ่อแย่นะ ก็มีชุดเกราะปอลิโลเนาะหลายๆคนก็คงเห็นไปแล้วแหละฮะเออมันก็เข้าโกไปแล้วแหละ ก็รีวิวเร็วๆแล้วกันเนาะต่อมาก็ที่ประดับปืนนะครับอ่า เฟี้ยวเฟี้ยวดีเออเหมือนของเล่น ต่อมาก็ที่ติดตามแขนนะเออไม่มีอะไรแล้วก็นี่ไม่รู้มาตอนไหนอีกอันนึงนะฮะเหมือนจับยันยัดมาก่อนนะฮะเออ ส่วนนี้นะผม skin เอ็ม โฟร์ เป็น skin ที่ผม ค่อนข้างที่จะถูกใจอยู่นะเออทำไปเล่นไปนะ skin นี้ผมเองก็อยากได้นะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ skin ก็มีให้แลกเหรียญเกลือนะ ประมาณนี้เลย ไม่มี ถ้า ถ้าเราเหมาตู้ก็ไม่มีอะไรพิเศษให้นะ ก็ประมาณนี้นะ ตู้ Kurt ก็ตัดสินใจกันเอานะครับผมว่าน่าสุ่มหรือเปล่านะ skin มง skin มีดอาวุธระยะประชิดไม่มีนะฮะ น่าจะมีแบบระเบิด ซี โฟร์ เนาะ เออ อันนี้ก็เวอร์ไปนะฮะ โอเคครับผม ไว้เจอกันฮะ สวัสดีครับ